ประเด็นต่อไปนะคะ ไปดูความคืบหน้ากรณีศาลยกคำร้องทักษิณชินวัตรกรณีขอบินไปรักษาตัวนะคะ แล้วก็นัดพบบุคคลสำคัญที่ประเทศดูไบค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรจำเลยในคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักร โดยหลังจากศาลได้ไต่สวนพยานแล้วนะคะ ก็มีคำสั่งในทางไต่สวน สรุปได้ความว่าจำเลยได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณา และห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร จำเลยมีความประสงค์ที่จะเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าดูไบระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม โดยให้เหตุผลว่าเพื่อไปพบแพทย์ซึ่งเคยตรวจรักษาอาการป่วยของจำเลย เกี่ยวกับปอดอักเสบเรื้อรัง ระบบหายใจแล้วก็หลอดเลือดหัวใจ เอ็นไหล่ขวาฉีกขาด และหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนค่ะ ก็ช่วงเวลาที่จำเลยพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ จำเลยก็มีการนัดหมายกับบุคคลสำคัญหลายคน ที่เกี่ยวด้วยภารกิจส่วนตัวของจำเลยหลายเรื่อง แล้วก็จำเลยจะเดินทางกลับเข้ามาในราชอาณาจักร ก่อนวันตรวจนัดพยานหลักฐาน ซึ่งศาลเนี่ยได้นัดไว้แล้วก็คือวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ โดยศาลระบุว่าศาลเห็นว่าโดยช่วงเวลาที่จำเลยพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นช่วงเวลาก่อนกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐาน แต่อาการป่วยของจำเลยก็เป็นโรคที่เกิดแก่บุคคลทั่วไป และแพทย์ในประเทศไทยก็ตรวจรักษาเป็นประจำอยู่แล้ว การเดินทางไปพบบุคคลสำคัญของจำเลย ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของจำเลย อีกทั้งไม่มีพยานหลักฐานยืนยันชัดแจ้งถึงความจำเป็นดังกล่าว ประกอบกับช่วงเวลาระยะเดินทางเนี่ยใกล้กับวันที่นัดตรวจพยานหลักฐาน จึงไม่สมควรอนุญาตให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนความคืบหน้าของกรณีคุณทักษิณนะคะ ต้องดูที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ต่อไปค่ะ